และนี่คือร้านเบเกอรี่เจ้าดังจากเดนมาร์ก เป็นร้านที่ทำ sourdough ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้แหละครับทุกคน แล้วคือแอบมาเปิดอยู่แถวๆสีลมครับทุกคน ผมขอเรียกร้านนี้ว่าโรงงาน sourdough ดีกว่า เรียกได้ว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้วสูตรของ sourdough ของร้านนี้นะครับส่งตรงมาจากเดนมาร์กแบบไม่ปรับสูตรเลยนะ เครื่องทำเครื่องเดียวก็เป็นล้านแล้วครับทุกคน ร้านนี้นะครับจะอยู่ในซอยสีลมซอย 3นะถ้าไม่ได้ทำงานแถวนี้บอกเลยว่าไม่รู้ นี่ขนาดผมไปตอน9โมงนะครับ คนเยอะมากเลยครับทุกคน ที่ร้านของเขานะครับมีเบเกอรี่ให้เลือกเยอะเลย พวกขนมปังแปลกๆเบเกอรี่แปลกๆนี่คือเพียบเลยนะและนี่คือตัว sourdough ที่ฮิตอยู่ตอนนี้ครับทุกคน ที่ร้านบอกว่าทำไม่หวัดไม่ไหว ตัวแป้ง sourdough ของเขานะครับต้องเอาไปหมักกว่า 3 วันเต็มเลยครับทุกคน เพื่อให้ยีสต์ธรรมชาติมันทำงานแล้วก็ได้รสชาติที่ลึกกว่าเดิมนะครับทุกคนที่ร้านนะครับเขาจะใช้เป็นตัว stone mill ที่ import จากฝรั่งเศสมาทำเรียกได้ว่าฟังวัตถุดิบก็ขนลุกเลยครับทุกคน แล้วจะบอกว่าทาร์ตไข่ร้านนี้อร่อยมากครับทุกคนโดยเฉพาะไส้น้ำนมข้าวโพดนี่คืออร่อยสุดๆนี่จะเป็นตัว sourdough ที่ร้านนะครับที่ผมลองสั่งมา คือข้างนอกอ่ะมันจะกรอบมากเลยครับทุกคนส่วนด้านในเนี่ยมันจะมีความนุ่มหนึบแอบติดเปรี้ยวนิดนึงก็คือรสชาติลึกๆเหมือนที่เขาบอกเลยร้านนี้นะครับมีเมนูที่ทำร่วมกับเชฟอาร์นี่เป็นเชฟจากร้านอีกนิฟเป็นร้านที่ได้มิชลิน1ดาว 4 ปีซ้อนได้กินแล้วบอกเลยเป็นบุญปากมันจะเป็นตัว sourdough นี่แหละมันเป็น sourdough ที่ผสมกับ cocoa powder ครับทุกคนเอามากินกับชีสที่ทำด้วยนมแพะราดไปด้วยน้ำผึ้งป่าที่มาจากจังหวัดเลยครับทุกคนรสชาติจะมีความซับซ้อนบอกเลยอร่อยเลยครับจานนี้นะครับจะชื่อว่าฟรานบล็อกเชนที่สอดไส้ตัวสับปะรดที่มาจากภูเก็ตครับทุกคนเอาไปเคี่ยวกับน้ำตาลดอกมะพร้าวเลยเป็นจานที่อร่อยมากๆเลยครับทุกคนอันนี้นะครับควรคู่แก่การหอบกลับบ้าน ก็ลองไปกินกันนะครับร้านชื่อว่า La Cabra สีลมซอย 3ส่วนภีมไปกินต่อไม่รอแล้วจ้า